ครับวันนี้ ก็เป็นวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2020 วันนี้ก็เป็นอากาศฝนตกตอนเย็นเวลาตอนนี้ประมาณ 16:30 น.นะครับเราก็มารับพี่โป้แอนปุ้มปุ้ย แต่ว่าพายุยังเข้าอยู่ ฝนก็ยังตกอยู่รถก็ติดด้วยนะครับเป็นธรรมดาของ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์ ครับก็มีการเรียนสอนชดเชย เนื่องจากปัญหาโควิด ทางโรงเรียนต่างๆก็สอนชดเชยนี่ก็โรงเรียนในเมืองเขาก็สอนชดเชยกันนะครับ ก็ติดไฟแดงตัวนี้มาแล้วประมาณเกือบชั่วโมงกว่านะครับรถยังไม่ขยับไปไหนเลย นะ อาจจะเป็นเพราะคนนู้นก็ได้อยู่ยืนตรงนู้น หรือเปล่านะนั่น ที่ทำให้รถติดเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะอย่าไปว่าเขานะครับนะ มีรถติดรถอะไรไปสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ อยู่กับเราไปก่อนนะครับตอนนี้ ฝนก็ตกมันเป็นพายุอะไรไม่รู้นังกาหรืออะไรนี่แหละ พายุนังกาหรือเปล่า จำไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำก็ท่วมใน หลายพื้นที่ของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะหนักๆก็เป็นจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้นะครับ ที่ผ่านมาก็ท่วมอำเภอปากช่องตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า อำเภอปักธงชัย นะครับน้ำก็กำลังไหลทะลักออกจากเขื่อนลำพะเพิง นะครับ ก็ ยังเป็นที่น่าหวั่นใจอยู่นะว่าบ้าน ทางบ้านปู่ทวดย่าทวด ของผมเองนะครับว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่า นะเพราะว่ามีบริเวณบ้านติดอยู่กับคลองส่งน้ำของมาจากเขื่อนลำพะเพิง นะครับ แล้วก็ ปริมาณน้ำที่ไหลออกจาก ปากกระโถนของเขื่อนลำพะเพิงนะครับ ก็มีปริมาณน้ำสูงมาก นะ ตอนนี้เราก็มา ดูฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ปัญหาการเมืองก็ยังเป็นเรื่องที่ หลายหลายคนนะครับวิจารณ์กันนะครับแต่เราก็ไม่พูดถึงนะ เราพูดเรื่องฝนอย่างเดียวก่อนนะครับ ก็ฝนตก อากาศแบบนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย นะครับใครที่มีโรคประจำตัว หรือว่าตากฝน นะได้โดนฝนมาก็ทำร่างกายให้อบอุ่น นะครับดื่มน้ำอุ่นๆหาน้ำอุ่นๆดื่มถ้าไม่มีน้ำอุ่นก็หาน้ำที่เป็นสีเหลืองๆสีอำพันที่เป็นลักษณะน้ำที่มันให้ความอุ่นแก่ร่างกายดื่ม นะไป นะครับ ก็เป็นน้ำพวกประเภทน้ำสีเหลืองๆ จะมีฟองหรือไม่มีฟองก็ได้ก็ตามแต่ชอบ
น้ำฉี่เหรอคะ
น้ำชี ก็เป็นน้ำ อมฤต นะครับสำหรับเราชาว สุรินทร์ นะ แต่ถ้าใครไม่ดื่มก็เป็นเทวดาสุรินทร์นะครับใครดื่มก็เป็นโคตรเทวดาสุรินทร์ นะครับ ก็แล้วแต่กำลังงบตามกำลังทรัพย์นะครับแต่อย่าไปดื่มเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผลิตไม่ทันนะ ก็ดื่มแต่พอดีพอหอมปากหอมคอนะครับ ทำร่างกายให้อบอุ่นไว้ แล้วก็จะไม่เป็นหวัด นะครับแต่จะเป็นตับแข็งตายก่อน นะ ก็ว่ากันไป นะครับนี่กี่นาทีแล้วนี่ติดเห็นไหมครับเนี่ยนานแล้ว เพราะว่าคนนั้นแกยังไม่ยอมปล่อยทีเลยคนนั้นนะ รถมันติดนะครับเดี๋ยวไปถ่ายแกครับพอแล้วครับเดี๋ยวแกหันมามอง นะครับ เอาว่ากันไป พบกับรายการ ตอนนี้จะเปิดช่อง YouTube แล้วนะครับ ของอาจารย์โกย เป็นช่อง ทั่วๆไปนะครับ sappahera มีสาระบ้างมีสาระบ้างก็จะพยายามทำต่อไป นะ ในเรื่องของสาระก็ คิดสคริปต์ไปแล้วแหละครับแต่ยังไม่ได้เริ่มสักที นะเรื่องเกี่ยวข้องกับ การเรียนการสอนนะครับการจัดการศึกษา การ ใช้นวัตกรรมต่างๆนะครับของ โรงเรียนของเราในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1นะครับ ในหลายๆโรงเรียนที่มีนวัตกรรมการเรียนการสอนดีๆ นะครับก็ได้คิดสคริปต์คิดต่างๆไว้แล้วนะครับ ก็จะเริ่มถ่ายทำ ครับคาดว่าก็อีกไม่นานเกินรอนะครับแฟนๆก็คงจะได้ พบกับ พับกบพบกับ นะ channel ของอาจารย์โกยนะครับ ก็จะมียอดคนติดตามถึง100หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> นะครับตอนนี้เราก็ผ่านสี่แยกมาแล้วครับถึง อาชีวะแล้ว นะครับ อาชีวะแล้ว รถก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับลูกก็รอไปก่อน นะครับ แต่ว่าน้ำ บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลก็ ยังไม่เคยเห็นท่วมนะครับ ถ้าไม่หนักจริงๆนะ ก็วันนี้ก็ตกมาแล้วทั้งวันนะครับก็เป็นพายุเข้าแต่จำชื่อพายุไม่ได้ นะ จำชื่อพายุไม่ได้นะครับ ก็ถ้าหมดพายุลูกนี้แล้วก็คงจะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับก็คงจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ก็ ยังไงถ้าก็แล้วแต่นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์ไว้ว่า หน้าหนาวในปีนี้จะมีความหนาวรุนแรง กว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นคำทำนายของกรมอุตุคำพยากรณ์อากาศนะครับ ซึ่ง จะเป็นไปได้ขนาดไหนเราก็คง คอยติดตามดูกันครับ แต่เท่าที่สังเกตดูปีนี้ก็อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่ามันมี ฝนที่มันมาช้าหน่อยแต่มันมาทีเดียวมันก็มาหนักเลย ทำให้ บ้านเรือน พื้นที่เพาะปลูกบางพื้นที่ก็น้ำท่วม บางพื้นที่แล้งมานานก็ได้น้ำเกินความจำเป็นตอนที่ มีความต้องการน้ำก็ไม่ได้น้ำ แต่หลังจาก พายุเข้ามา 2-3 ลูกติดๆกันก็ทำให้เกิดภาวะน้ำหลากนะครับมากเกินความจำเป็น ก็ท่วมไปหลายท้องที่พื้นที่นะครับ ในแต่ละท้องที่ก็ว่ากันไป นะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์แล้ว ครับ ถึงอาชีวะแล้วนะครับ เด็กน้อยก็รออยู่แถวๆใต้สะพานลอยให้เราแถวใต้สะพานลอยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร นะเราก็คงต้องใช้ชีวิตดำเนินชีวิตกันต่อไป นะครับ เราจะตัดจบตรงรับเด็กน้อยขึ้นรถนะครับตอนนี้ ก็มาลุ้นไปกับเราว่าจะถึงเด็กน้อยตอน ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ระยะทางจากสี่แยกมาถึง บริเวณด้านหน้าโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์นี้ก็มีระยะทางประมาณ สัก 400-500 เมตรนะครับ 400-500 เมตร ตั้งแต่เราเปิด วิดีโอมาคลิปมาครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ 7-8 นาทีนะครับ 400-500 เมตรใช้เวลา 7-8 นาที ไปต้องซื้อไอ้ที่นั้นมาติดกันนะไอ้ที่ติดหน้ากระจกนะ ให้มีหลายๆมุม
วันนั้นเห็นดูคิดว่าจะซื้อ
นะครับ เดี๋ยวไปหาดูที่
ไปมองแต่ไม้เซลฟี่
DIY นะครับ
ไม่มาจริงๆ
มีรถมาทางขวาแล้วก็พยายามตัด มาทางช่องซ้ายนะครับโอ้เบียดกันเลยครับเบียดเลยครับ เบียดผมนะครับตอนนี้ครับรถเบียดผมนะครับ รถโอ้ย
โอ้ยเชี่ย
มีรถเบียดนะครับเบียดแล้วนะครับ รถขวาครับ รถทางซ้ายก็เบียดครับรถทางขวาก็เบียดครับ ตัดหน้ากันครับ ตัดหน้ากันตัดซ้ายกันหลังกัน นะครับพยายามเข้าไปเพื่อไปรับบุตรหลานครับ
ไม่เออ
ชนกึดชนกึด กลัวไม่ออกจัดครับ
โอ้ย ขับรถ
นี่นะครับก็จะเป็นปัญหา
ดูออกออกออกแล้วก็ออกซ้ายอ๋อพวกนี้จอดรอเหรอ
ใช่ครับนี่แหละ
จอดแช่
จอดแช่ครับปัญหาของรถติดนะครับ ก็เป็นปัญหาที่สะสมมานานครับ แต่ก็เราก็เข้าใจกันนะครับ
ใช่พี่หมีไหม
ใช่ครับ นะครับแล้วก็เข้าใจกันนะครับถอยวิดีโอหน่อยครับเดี๋ยวเขาหาว่าถ่ายเรา นะครับถ่ายรูปมา ตัวรถจอดแช่นะครับจอดแช่เข้าไป นะ ลูกเต้าคนอื่นไม่ต้องรับพอดี เราจะไปขวาเลยไหม
ไปขวาเลย
เนาะ นะครับนี่จอดรอบุตรหลานจนลืมนึกถึงคนอื่นครับ ก็เป็นปัญหา จอดนี่เราก็ต้องเจอจอดแบบเรานะครับ เราอย่าไปเครียดแค้นชิงชังกันเลยครับ
จะรับทำไมเล่า
นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับปีโป้นะปุ้ย ซีรีส์นะครับ
นาน้องปิดประตูด้วย
รวม เวลาเบ็ดเสร็จก็ รอก่อน
10 นาทีค่ะ
ฮะ
10 นาที
10 นาทีพอดีนะครับ
อ่าโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายก่อนเร็ว